พี่น้อยเขียนหนังสือเล่มนี้ให้กับลิซ่าแบ็คพิงค์เที่ยวครบ 7 ทวีปเนี่ยตั้งแต่อายุ 30 ต้นๆประสบความสำเร็จเขามีความเชื่อแบบไหน และเขาสร้างความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงคำถามคือแล้วเราต้องแลกขนาดไหน จนกว่าจะถึงความฝัน เปลี่ยนการแลกเนี่ยเป็นการลงทุนพอเราคิดแบบนี้เสร็จ ความคิดเราเปลี่ยนทันทีเลยนี้เราจะมารีวิวหนังสือกันนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่แทมเพิ่งอ่านจบเลยล่าสุดนะครับ แล้วก็บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าจะแนะนำหนังสือ1เล่ม ในยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับ ยุคโควิดเนี่ยต้องเป็นเล่มนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือแทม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 นะครับ เล่มนี้เลยนะครับ The Believer นั่นเอง คนประสบความสำเร็จคือคุณ เล่มนี้ทำอ่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเป็น one of the best in 2021 เลยทีเดียว โควิดแบบนี้นะครับ ความเชื่อเนี่ยสำคัญมากๆ ความคิดการตอบสนองต่อสถานการณ์หลายๆอย่าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักผู้เขียนกันก่อนว่าพี่นินอยเนี่ยคือใครนะครับ คุณรัฐีชันชินประวินนัทนะครับ พี่นอยเนี่ยโหต้องบอกว่าแทมมีโอกาสได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ พี่เขาเก่งมากจริงๆนะครับ คือรับจากเป็นคนธรรมดานะครับ ที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยตอนอายุ 24 นะครับ ใช้เวลา 10 ปีนะครับ 34 ประสบความสำเร็จ ในระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ปัจจุบันก็โหโด่งดังมากนะครับ ทั้งหนังสือนี้ก็ถูกแปลไปเป็นในหลายภาษานะครับ แล้วก็บวกกับมีคนเชิญไปเป็น guest speaker โอเค ไปพูดคุยเรื่องประสบการณ์เรื่องแนวทางการสร้างธุรกิจต่างๆ มากมายเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ ท่องเที่ยวระหว่างนั้นด้วยเนี่ย เที่ยวครบ 7 ทวีปเนี่ย ตั้งแต่อายุ 30 ต้น ๆ ทุกคน โอ้โห พีคมากนะครับ และนี่คือคนไทยนะครับทุกคน Everest ไป Mera Peak นะครับ การวิ่งมาราธอนเนี่ย ซึ่งในรายการ World Major นะครับ พี่นอยสามารถเก็บเนี่ย จริง ๆ มันมี 6 World Major เนาะ ถ้าสมมติไม่มีโควิดเนี่ยจะเก็บได้ครบภายใน 1 ปีนะครับ อย่างแทมเองก็มีโอกาสได้ไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ อย่างเช่นโอเคเอเวอเรสต์นะครับไปปีนเขาด้วยกันมาเนาะไป Everest Base Camp แล้วก็ Three Passes นะครับ 20 วันโอ้โหโหดมากนะครับ แล้วก็วิ่งมาราธอนนะครับหรือว่าการสร้างธุรกิจร่วมกันต่างๆเนี่ยพี่นอยเนี่ยเป็น mentor แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับ สนุกมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาแชร์กันก่อนเลยว่า ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างหนึ่งเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าคนประสบความสำเร็จเขามีความเชื่อแบบไหน และเขาสร้างความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง คนบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยในสถานการณ์ที่มันยากมากเนี่ยเขายังมีความเชื่อว่าเขายังสามารถสำเร็จได้ ในขณะที่บางคนรู้สึกว่ามีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เราคิดว่าทำไม่ได้แหละหรือถัดมานะครับทำยังไงให้เราสามารถดึงศักยภาพของเราเนี่ยออกมาได้ 100%นะครับคนทั่วๆไปเนี่ยใช้ศักยภาพสมองนะครับเพียงแค่ 10%เท่านั้นเองว่าใช้ได้ 25%เนี่ยทุกคนจะเรียกเขาว่าอัจฉริยะเลย เราลองดูภาพตามถ้าสมมติว่าเราสามารถดึงศักยภาพออกมาได้ 100%หรือมากกว่านั้นโอ้โห เราจะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ขนาดไหนกันนะครับคำถามคือแล้วเราต้องแลกขนาดไหนจนกว่าจะถึงความฝัน 1. ต้องแลกมากกว่า 1 ครั้ง อ๋อ เราก็เข้าใจแล้วอย่างน้อยคือได้เฉลยข้อสอบว่าจริงๆส่วนใหญ่เราจะคิดว่าแลกแค่ครั้งเดียวก็จบแหละไม่ใช่ อันที่2คือต้องแลก มากกว่าที่เราคิดไว้เสมอ ส่วนใหญ่เลยต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับ เราก็จะมี mindset ที่ถูกต้องในการทำต่อไป ถัดมาเนี่ยพี่หน่อยก็จะบอกว่าโอเค แล้วกระบวนการต่างๆเนี่ยมันสำคัญยังไงในการไปสู่เป้าหมาย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเราโฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่าโฟกัสที่กระบวนการถูกไหมครับโอเคทำยังไงให้เราสามารถ enjoy ได้กับกระบวนการ เพราะจริงๆแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยสำคัญที่กระบวนการนี่แหละคือสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน ถัดมาเลยจะเป็นเรื่องของ purpose หรือว่าจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง คือนอกจากชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถ สร้างชีวิตที่เปี่ยมความหมายได้อีกด้วย หมายความว่าไงชีวิตที่เปลี่ยนความหมายนะครับ หมายความว่านอกจากโอเคเรามีเงินเรามีเวลาแล้ว แต่เรายังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าสมมติว่าเรามีมุ่งหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้เรามีแรงฮึบแรงสู้ และมองการไกลมากกว่าแค่เราทำแค่เพื่อตัวเราเอง ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะตั้งเป้าหมายในธุรกิจนะครับโอเคเฮ้ยฉันอยากมีรายได้เท่านี้อยากประสบความสำเร็จเท่านี้ ถ้าสมมติแค่เพื่อตัวเราบางทีเราเจอ ความเหนื่อยเจออุปสรรคนิดๆหน่อยๆเราก็อาจจะล้มเลิกแหละแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำเพื่อครอบครัวเรานะหรือทำเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังคนประเทศไทยรุ่นต่อๆไปว่าเฮ้ยวัยรุ่นสมัยนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ แสดงว่าเราก็จะมีแรงฮึบอีกเฮือกนึงแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเราเอง แต่ว่าทำเพื่อคนรุ่นหลังสำคัญเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้เห็นไหมสีดำแล้วก็สีชมพูถูกไหม Blackpink นะครับ เล่มนี้นะครับไม่น่าเชื่อทุกคนนะครับ แดนะครับหรือว่าลิซ่า Blackpink นั่นเองนะครับพี่น้อยเขียนหนังสือเล่มนี้ให้กับลิซ่า Blackpink ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นBlink ตัวยงเลยของที่ประเทศไทยนะครับ เป็นแฟนคลับ ตัวพ่อนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่เขียนให้ดูว่าเฮ้ย ที่ไปที่มาว่าทำไมพี่เขาเนี่ยถึงดีๆมาได้เป็น Blink ได้ Blackpink เนี่ยเขาวิเศษขนาดไหนเขาทุบหนักขนาดไหนนะครับก็จะได้มาเรียนรู้ในเล่มนี้นะครับ ผมเปิด random ให้ที่ผมไฮไลท์เอาไว้แล้วกันพัฒนาตัวเองเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณวางแผน เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าแค่อ่านหนังสือแล้วก็ฟังพอดแคสต์ก็คือ ก็โอเคดีเลยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ ถ้าสมมติว่าคุณสามารถวางแผนได้ว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้ ฉันจะเรียนรู้เรื่องความเป็นผู้นำเรื่อง leadership อาทิตย์ถัดมาฉันจะเรียนรู้เรื่อง public speaking อาทิตย์ถัดมาฉันจะเรียนรู้เรื่องการเข้าสังคม จะทำให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นชอบมากนะครับคือธุรกิจเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาแค่ 1 ปี 5 เดือน 3 เดือนถูกไหมครับบางทีบางคนอาจจะใช้เวลา 5 ปี 10 ปีแบบนี้นะครับแล้วมันจะ ยังไงวะเนี่ยใช่ไหมครับแต่พี่นอยเนี่ยให้ mindset ที่แตกต่างออกมา เปลี่ยนการแลกเนี่ยเป็นการลงทุน การที่เราแลกเวลามาใช้เวลา 5 ปีแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเสียเวลา 5 ปีไปเปล่าแต่เราเหมือนการลงทุน VI เนี่ยที่ลงมาแล้ว 5 ปีถูกไหมครับในวันที่มันประสบความสำเร็จอาจจะในปีที่ 6 หรือปีที่ 7 ตุ้มการลงทุนเหล่านี้มันจะคืน return ให้เรากลับมาเนี่ยที่เป็น ROI ที่มันสูงและมันดีมากๆเหมือนการลงทุนระยะยาวพอเราคิดแบบนี้เสร็จ ความคิดเราเปลี่ยนทันทีเลยถูกไหมครับดีมากโคตรพีคอีกอันนึง ความสำเร็จ 20% อยู่ที่วิธีการ 80% อยู่ที่วิธีคิด แต่ 100% อยู่ที่การมีระเบียบวินัย โอ้โห โอ้นะครับ ระเบิดกระโหลกไปเลยนะครับ ดีมากนะครับ และนั่นคือ The Believer นะครับ คนประสบความสำเร็จคือคุณนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองอ่านดูนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ให้กับชีวิตเราได้นะครับ สังเกตหนังสือแทมก็จะเก่านิดนึงนะครับ เปิดบ่อยมากนะครับ นี่คือทวนไป2รอบแล้วนะครับ ดีมาก ๆ เลยนะครับ โอเค และนั่นก็คือ The Believer คนประสบความสำเร็จคือคุณนะครับ โอ้โหพีคไหมพีคมากนะครับ คือเดี๋ยวยิ่งถ้าเราไปอ่านจบนะ พีคกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราอยากเรียนรู้นะครับว่าเราจะสร้างความเชื่อยังไงให้เราเป็นคนประสบความสำเร็จหรือว่าสร้างผลลัพธ์ในปีแบบนี้นะครับ เนี่ยแนะนำเลยไปอ่านเล่มนี้นะครับ ให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งแบบคำตอบในหลาย ๆ อย่าง และยังให้แนวทางหรือ mindset ต่าง ๆ ด้วยนะครับ ให้แทมไปรีวิวหนังสือเล่มไหนก็พิมพ์มาบอกในเพจได้นะครับ หรือว่าใน YouTube ก็ได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวแทมไปรีวิวมาให้ว่าอ่านหนังสือแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือเอาไปใช้เสร็จให้เลยได้ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับพีคมาก โอเคนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ที่ช่อง Tam Chonthanat ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ชุบ โอ้ no เป็นไงล่ะ จับมือถือตกเลยครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับไปเจอกันนะครับ